สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า วันนี้แหววมาอีกแล้วเนาะแหววมาแป๊บแป๊บแหววมาอยู่บ้านพี่สาวอีกแล้วจ้าวันนี้ <laughs> พาเด็กๆมาเล่นน้ำบ้านป้า อืมป้า <laughs> มาอีกแล้ว มากินข้าวฟรีอีกแล้วจ้าวันนี้ ลูกพี่สาว แกทำไอ้นี่จ้ะยังน่ากินเลย เป็นพริกของฝรั่งมีรสชาติเผ็ดนิดหน่อยจ้ะ พี่สาวแกใส่เนื้อลงไป มีชีส มีเบคอน แล้วก็เอาไปอบ โอ้ยยังน่ากินเลย พี่สาวแกทำให้กินบ่อยเลยจ้ะ อย่างอร่อย
They might be hot, sweetie, so just be careful biting into them.
น้องเจนา ต้าชอบจ้ะ นางชอบเวลาป้าทำกับข้าวให้กิน นางบอกว่าอร่อย สามชิ้นเลย เอาสี่ชิ้น ไปแล้วจ้ะ มาชิมด้วยกันจ้ะ เบลไม่ได้กินข้าวเที่ยงมาจากบ้านเด้ เอามากินข้าวบ้านพี่สาวยังวะ อุ้ยร้อนร้อน นี่จ้ะเบลจะให้ดู เป็นพริกที่ว่ามีรสชาติเผ็ดนิดหน่อยจ้ะ แต่ถ้าสำหรับฝรั่งคนไหนที่เขาไม่กินอ่ะพริกเลยอ่ะเขาจะว่าเผ็ดจ้ะ แต่สำหรับแหววแหววคิดว่าเผ็ดนิดๆจ้ะ อ๋ออย่างหอมเลยดูแหววอยากให้อ่ะทุกๆคนได้มาชิมด้วยกันเนาะ พี่สาวบอกว่าถ้าเผื่อมีใครอยากได้อ่ะวิธีทำจ้ะสูตรทำให้ไปกดติดตามพี่สาวได้จ้ะในช่อง YouTube เนาะชื่อช่องอ่ะ Tracy Home จ้ะอยู่ตรงนี้จ้ะไปติดตามพี่พี่สาวบอกว่าถ้าเผื่อมีคนอยากทำจ้ะจะได้ไปทำตามเนาะเดี๋ยวแกจะอ่าไปทำในช่อง YouTube ของแกจ้ะไปกดติดตามแกได้ด้วยจ้ะ
Said hi. I'm Bella. Do you remember me?
อืมอร่อย อืม
No, my username.
เป็นมันติดมือแบบชีสติดมือแบบ อร่อย อร่อย อืม เวลาที่แกอบแล้วพริกก็จะนุ่มจ้ะ ชีสก็เป็นแบบ อืม อร่อยจริงๆเลย อืม เด็กๆเอาน้ำดื่มจ้ะ
All right, the corn's hot, girls, so just uh, be careful un- unfolding.
ป้าเขา ทำกับข้าวให้เด็กๆกินอีกแล้ววันเนี้ย
Are the hamburgers on? Yeah. I was a little chintzy on the cheese because I didn't have enough.
แกบบี้ก็มาก็แหววจ้ะ นางมาอยู่บ้านเดี๋ยวสองวัน หลานสาวแหววป้าใจดี ทำกับข้าวให้เด็กๆกินประจำจ้ะ แดดยังร้อนเลยวันเนี่ย
Thank you. Yep.
เอาอาหารมาเสิร์ฟเด็กๆ
Bye. I never tried that.
I'll just use a little bit of mustard. สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
It's already buttered and salted.
ไอซาเลย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
Don't mind the Christmas plates. That's all I had.
I like
พี่สาวน่ารักจ้ะ บริการดี ฝากกดติดตามช่องพี่สาวได้เด้อจ้า
Yeah.
ชื่อช่อง Tracy Holmes เข้าไปกดติดตามแกได้จ้ะ ช่องแกเป็นช่องเกี่ยวกับอาหารเนาะ กับพวกขนม
I got on TikTok.
Thank you.
You're welcome.
เดี๋ยวมากินอ่าฮอทดอกกันจ้ะ มากินข้าวฟรีอีกจ้ะวันนี้ Thank you. มากินข้าวฟรีอาทิตย์นี้สองครั้งแล้วจ้ะ มากินด้วยกันจ้ะ ร้อนร้อนร้อน อืม อร่อย อร่อยจ้ะ อร่อยทุกอย่างที่เรากิน
For the princesses.
Thank you.
อืม
Thank you.
Oh, water inside.
I know.
เราจะกินข้าวโพดจ้ะ
Healthy. Eat your
โอ้ยหนาเขายังมันเลย แดดยังร้อนจ้ะ ยังร้อนเลย กินข้าวโพดอีกจ้ะวันนี้ อ๋อ ยังหอม ข้าวโพดย่างจ้ะ ยังอร่อยเลย หวาน หอมเนยด้วยจ้ะ เด็กๆเขาเล่นน้ำกันจ้ะ
You try to drown me? Max, Max, stop.
แม็กชอบกินอ่าปลาแซลมอนจ้ะ
These are so cute.
Ask, ask them if they want any. Oh wait, let me go get some plastic spoons. I got. I'll be right back.
เค้กแมนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
Do you guys want some ice cream?
เราซื้อไอติมมาให้เด็กๆ แล้วเราก็ซื้อคัพเค้กมาให้เด็กๆกินจ้ะ เขาว่ายน้ำกันร้อนๆนะแล้วก็มากินไอติมเย็นๆกันจ้ะ น้องเจนาต้ากินไอติมที่ป้าทำจ้ะ
Mm. That's, that's really good.
อืม น้องเจนาต้าบอกอร่อยจ้ะ ป้าทำไอติมบลูเบอร์รี่อย่างอร่อย นางบอกอร่อย อร่อย เลียช้อนเลย <laughs> ป้าทำอาหารอร่อยทำขนมอร่อยจ้ะ
Aloy.
Uh, อร่อยค่ะ
Say อร่อย
อร่อยค่ะ
อร่อยค่ะ
Right?
อร่อยค่ะ
อร่อย
<laughs>
You wet. You wet.
ดูเด็กๆเขาเล่นกัน เขาเล่นอะดินทรายกันจ้ะ
I put some in her hair. Hey, uh, what you doing?
น้องเจนต้า
Care.
ให้ดูบรรยากาศเพื่อนบ้านจ้ะ ยังเงียบเลยอยู่เนี่ย เพื่อนบ้านของอ่าพี่สาวจ้ะ ดอกชบาสีขาวอย่างสวยเลยจ้ะ ออกดอกเต็มต้นเลยนะมีแต่ดอกสวยๆเลยจ้ะ เราจะให้ดูกวางจ้ะอ๋อแค่นสีเราจะให้ดูกวางจ้ะ ไม่รู้เห็นกันชัดไหม ตรงหลังบ้านพี่สาวจ้ะดูไปละ วิ่งหนีไปแล้วจ้ะ ไปแล้ว <laughs> กวางอุตส่าห์กินยาดีๆ เดี๋ยวไปถ่ายวิดีโอกวางวิ่งหนีหมดเลยจ้ะ กวางวิ่งหนีไปแล้ว ดูฝีมือจ้ะ ในการทำมาขนมหวานของน้องเจนาตา ห้องครัวแววตอนนี้ยังโลกเลยจ้ะ แต่ว่านางทำของนางเอง เดี๋ยวนางก็เก็บกวาดเองจ้ะ นางชายหมอเลยจ้ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้ะบลูเบอร์รี่มัฟฟินของน้องเจนาตา ยังน่ากินเลยจ้ะ
ขอบคุณค่ะ Uh, thank you so much for watching. Bye.